สวัสดี วันนี้เราจะมาทำมะนาวดองนะคะ นี่มะนาวก็ลูกใหญ่ๆผิวเขียวๆแบบนี้นะ เก็บมาก็ให้ลืมต้นสักวันสองวันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกลูกสุกๆแบบนี้เหลืองๆแบบนี้ออก มันจะนิ่มแล้วผิวมันจะบางนะ ถ้าผิวมันบางนี่เวลาเรานึ่งไปทำเสร็จแล้วตอนที่ทำเสร็จแล้วมันจะแตก นี่เลือกออกเลย แล้วก็บีบดู อันนี้คือ อันนี้ยังแข็งอยู่แต่แค่สีเหลืองเฉยๆ ลูกไม่สวยก็เอาออก อ่า หมดละ แล้วก็เอามากลิ้งกับเกลือเพื่อเอา น้ำมันของผิวมันออกนะคะ ใครจะใช้เกลือเม็ดใหญ่เกลือเม็ดเล็กก็ได้ค่ะ แล้วแต่ทำสะดวกเลยค่ะ เวลากลิ้งกับเกลือนี่ไม่ต้องกดแรงนะคะ กดไปเรื่อยๆเบาๆมือไม่ต้องแรงมาก แต่เกลือเม็ดเล็กๆละเอียดอย่างนี้จะไม่เป็นไร ถ้าเราใช้เกลือเม็ดใหญ่นี่ผิวมันก็จะ ทะลุ มันก็จะแตกง่าย ก็นั่งคลึงไปสักยี่สิบนาทีนะคะ นี่นะคะจากที่เราคลึงไปสักพักหนึ่งแล้ว เกลือก็จะเปลี่ยนสีนะคะ เกลือก็จะเปลี่ยนเป็นสีนี้ ไม่ขาวละ พอเราคลึงเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ ล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่จะเอาไปนึ่งนะคะ สังเกตดูว่าพอเราเคล้าเกลือ กลิ้งเกลือเสร็จแล้ว เวลามาล้างนะน้ำมันก็จะเปลี่ยนสีเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ ความขมกับ น้ำมันของผิวมะนาวนะ มันก็จะออกมาแบบนี้ มันก็จะลดความขมได้เยอะ เวลาเราเอาไปดองมันก็จะไม่ค่อยขมนะคะ พอเราล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเตรียมเอาไปนึ่งเลยนะคะ เราก็จะเอามานึ่งในไฟอ่อนเป็นเวลาสิบนาทีหรือสิบห้านาทีก็ได้นะคะ เอาแบบไฟอ่อนนะคะ นี่ตอนนี้เราก็นึ่งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็เอาไปตากแดดค่ะ เมื่อเราตากแดดหนึ่งครั้งแล้วเราก็เอามานึ่งต่ออีกสักหนึ่งรอบนะคะ รอบนี้เราก็นึ่งสักห้านาทีก็พอนะคะ เดี๋ยวเราเอาก็ไปตากต่อนะจ๊ะ นี่ค่ะ เอามาตากอีกหนึ่งรอบนะคะ เป็นรอบที่สองแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้มะนาวเราก็ตากได้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเตรียมทำน้ำดองเลยนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราตากมะนาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะมาทำน้ำดองเลยค่ะ ก็จะมีน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็เกลือใช้เกลือป่นก็ได้ เกลือเม็ดก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมีโหลนะ โหลสำหรับดองนะคะ แล้วก็มีน้ำเปล่านะ แล้วก็จะเอาน้ำตาลทรายเทใส่ไปเลยค่ะในน้ำนะ เกลือ เดี๋ยวเราจะไปตั้งไฟค่ะ ตอนที่เรารอให้น้ำเดือดนี่นะ เดี๋ยวเราไปเรียงมะนาวใส่โหลกันนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อให้น้ำดองมะนาวมีสีที่สวยงามนะคะ เป็นสีเหลืองทองหน่อยๆนะคะ พอเดือดแล้วเราก็ปิดไฟเลยค่ะ พักไว้ให้เย็น เดี๋ยวเราจะไปเทดองมะนาวกันนะคะ นี่ตอนนี้น้ำดองมะนาวก็เย็นแล้ว เดี๋ยวเราจะเอามาเทใส่ในนี้เลยนะคะ หาฝาพลาสติกมากดไม่ให้มะนาวลอยนะคะ ส่วนนี้น้ำใส่ถุงแล้วก็เอามากดนะคะ จะทำให้มะนาวจมจะไม่บูดง่ายค่ะ แล้วเราก็ปิดฝา ใช้ภาชนะที่สะอาดนะคะ ล้างทำความสะอาดให้ดี อย่าให้มีกลิ่นคาวของอาหาร หรือกลิ่นคาวปลา ไม่งั้นมะนาวดองเราจะบูดค่ะ จะเสียเลย ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เช้ามีแดด เดี๋ยวเราจะไปตากแดดนะคะ แล้วก็จะเก็บไว้ก่อนที่เราจะมาทานนี้เราจะดองใช้เวลาดองสัก อ่า เดือนหนึ่งก็ได้ค่ะ เดือนหรือสองเดือนเราก็มาทานได้แล้วค่ะ ค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วนะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ทำไว้ทานเองที่บ้าน มะนาวที่บ้านมีเยอะก็กินไม่ทันก็ทำแบบนี้ได้ค่ะ เอาไว้ต้มไก่มะนาวดองใส่ฟักนะคะ ต้มฟักมะนาวดอง นี่ค่ะ สีสวยงามเนาะส่วนตัวนี้เป็นของปีที่แล้วที่ม๊าปูทำไว้ เมื่อปีที่แล้วค่ะ นี่เยอะเลย นี่ก็จะเป็นสีคล้ำๆหน่อยเพราะว่าเป็นปีแล้ว นี่เดี๋ยวจะให้ดูสีข้างในนะคะ ว่า ว่าปีหนึ่งสีจะเป็นยังไง นี่ค่ะมะนาวดองที่ดองไว้เมื่อปีที่แล้วสีก็จะเป็นแบบนี้ค่ะนี่ค่ะมะนาวดองเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของม๊าปูด้วยนะคะ